บรรยากาศเขาบอกว่าไม่มีการหารือกันอย่างเป็นทางการหรอกนะครับเพียงแต่ว่าบรรดาสมาชิกแต่ละพรรคแต่ละพรรคเนี่ยนะครับเขาก็ไป ที่พรรคปกติแหละครับแต่ไม่เปิดโอกาสให้ทางสื่อมวลชนได้สอบถามครับ โดยเฉพาะพรรคก้าวไกลนี่นะคุณพิธาไม่ได้มาครับ หรือแม้กระทั่งเลขาธิการพรรคนะครับก็มาเฉพาะรถยนต์นะครับเจ้าตัวไม่รู้อยู่ไหนก็ไม่ทราบได้นะครับเข้าใจว่าคงจะเป็นการหารือกับแกนนำพรรคเพื่อไทยนอกรอบหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้นี่นะ เพราะฉะนั้นข่าวสารแจ้งออกมาล่าสุดก็คือว่าวันที่2กรกฎาคม2พรรคนี้จะประชุมกันก่อนนะครับ เพื่อเนี่ยนะให้ถึงวันที่3นั่นก็คือว่าเปิดประชุมสภาผู้แทนเปิดประชุมรัฐสภาครับหลังจากที่ข่าวต้นชั่วโมงก็รายงานต่อต้นชั่วโมงไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะว่ารัฐพิธีนั้นจะเริ่มในเวลา 17 นาฬิกา ซึ่งนะครับคาดการก่อนหน้านี้วันที่ 4 กรกฎาคม ก็จะมีการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็รองประธานสภาแต่ปรากฏว่าเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
แจ้งหรือยังคะ
ยังแจ้งมาแล้วนะครับบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีการกำหนดวันประชุมว่าวันที่ 4 ครับ
อ๋อ
เนื่องจากว่ารอดูสถานการณ์ของพรรคก้าวไกลและก็พรรคเพื่อไทยให้ชัดเจนก่อนถ้าสมมติว่าตกลงกันไม่ได้เปิดขึ้นมามันก็เลือกกันไม่ได้แล้วมันจะยังไงครับอีลุงตุงนางคระวังคุถังกระมังแตกต่อไปเพราะฉะนั้นนะครับนี่นะไม่เป็นปัญหาครับเนื่องจากว่าหลังจากที่มีการเปิดนะ
นั่นน่ะสิ โอ้โห
อย่างเป็นทางการแล้วในการประชุมนะครับวันที่ 3 แล้วนะครับตามกฎหมายเขียนเอาไว้ว่าภายใน 10 วันต้องมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งวันนั้นถ้าสมมติว่าถึงจริงก็คือว่าไม่เกิน 12 กรกฎาคมก็ต้องได้ตำแหน่งประธานนี้ครับนะ
คุณสุวิทย์คิดว่าใครจะได้ไปคะตำแหน่งประธาน้สภา
ครับ โอ ครับ
<laughs> ไม่มีใครรู้หรอกเนาะ
ผมคาดเดาไม่ได้ครับนี่นะ
ใส่หัวอย่างเดียวเลยค่ะ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง